เราจะราดซอสเผ็ดเกาหลีเข้าไปซ้ำอีกเราจะเพิ่มความเผ็ดขึ้นไปอีก
เดี๋ยวใจะเย็นนะใจะเย็นนะ
มับเขาให้
อืม
เราจะไม่แตะน้ำเลยสักแก้ว อันนั้นเด็กเขากินกันนี่เขากินอย่างนี้3 2 1ที่คุณยูเขาบอกว่าอยากเห็นในตาผมอะเดี๋ยวรอ1,000 ซับ
ตื่นตัว โอเค
เยิ้มๆไปเลย ผมมีความสุขมากเลยครับเพื่อนๆวันนี้
รอเสียงก็อีก
พยายามจะไม่ให้สะอึกแล้วอ่ะอันนี้เราไม่กิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำแรกก็จะตายแล้วเหรอใช้ของเขายังไม่พอใช้หมาเขาอีกนะคะ
ก็ ป้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราไม่ได้มีเมนูมานำเสนอนะ แต่ว่าเรารับคำท้า
จากช่อง
กินกับยู
ใช่เราได้รับสารมานี่
เดี๋ยวให้ดู
ก่อนเรามาเริ่มทานนะครับ ผมขอท้าคุณครับ ช่องชอบแหลกมาทานแข่งกับผมครับผม แต่มีข้อแม้ข้อเดียวครับ คือคุณต้องทานแบบไม่ใส่แว่นนะครับ ผมอยากมองเข้าไปในตาของคุณครับผม ผมอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง
ได้พอเราได้รับสารนี้มาเราก็เลยรับคำท้าแล้วก็มาหาเลย ใช้มาม่าเขาเลยใช้ไฟใช้ฉากถ้าทุกคนเห็นนะมันจะเป็นฉากนี้ ทุกคนต้องจำได้ว่าฉากนี้ของมันคือฉากของใคร
ทุกอย่างของเขาหมด
เราเอามาแค่กล้องกับไมค์ แม้แต่น้ำแข็งกับน้ำต้องใช้ของเขา
ก็ยังของเขา เขาท้าแล้วเราก็คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ใช่เขาหลังเขาจะไม่กล้าท้าเราแล้ว
โอเค
ท้าเข้าเหนือ เรามีอะไรที่จะมาขิงทับอีกทีหนึ่งเราจะราดซอสเผ็ดเกาหลีเข้าไปซ้ำอีกคือเราจะไม่กินไม่มานั่งกินไก่
เสีย
KFC เพื่อดับเผ็ดไงเราจะเพิ่มความเผ็ดขึ้นไปอีก
เดี๋ยวใจะเย็นนะใจะเย็นนะ
ทำไม
กินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้เดี๋ยวจะกินให้ดูกินให้ดู
โอเค เดี๋ยวโรงพยาบาลอยู่ไกลป่าวะ
มัดโรงพยาบาลอยู่ไกลเหรอ มาม่าปลอมหรือเปล่าของเขาแบบกินแล้วแบบรู้สึกเหมือนมันไม่เผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ปลอมหรือไม่ปลอม อาจจะคำไม่โต
เนี่ยชน มับเขาให้
มาม่าไม่ปลอมแน่นอนของแท้ โคตรเผ็ดเลย
อันนี้ของแท้
เผ็ด คำแรกก็แบบว่าต้องหาตัวช่วยแล้วอะ
เดี๋ยวนะ พยายามจะไม่ให้สะอึกแล้วอ่ะหยิบน้ำมาหน่อยขอกินดับสะอึกหน่อยอันนี้เราไม่กิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำแรกก็จะตายแล้วเหรออย่าเพิ่งรีบตาย
ไม่ได้ตาย สะอึกสะอึก อันนี้ถือว่าไม่นับนะอันนี้สะอึกเราจะไม่แตะน้ำเลยสักแก้ว แล้วก็จะไม่แตะนมด้วย เนี่ย คุณยูดูไว้นะเนี่ย อันนั้นเด็กเขากินกันนี่เขากินอย่างนี้ มานะ ของแท้บอมเนี่ย ขิงทับอีก
ขิงเหลือเกินขิงเหลือเกิน ซอส
นะ อันต่อไป3 2 1 ลืมบอกอย่างหนึ่งไปที่คุณยูเขาบอกว่าอยากเห็นในตาผมอะไม่มีสิทธิ์เห็นหรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอ1,000 ซับถึงจะเปิดเพราะเราสัญญาไปแล้ว
ตื่นตัว เราช่วยอุ้มได้ไม่มากนะ หรือไม่ต้องช่วยเลยก็ได้มั้ง
ไม่ต้องเลยก็ได้ปกติอ่ะกินเล่นอันเนี้ย ไป
โอเค
เนี่ยคุณยูเยิ้มๆไปเลย คุณยูบอกว่ากูไม่เอาละเข้าเนื้อกูแถมมาขิงกูอีก ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วพอดีหาซื้อไม่ได้ ไม่ต้องถามนะว่าน้ำตาไหลไหมขี้มูกยังไหลเลย <laughs> เนี่ยราดตรงนี้เลย
ขอราดมันก่อนนี้
ไป
มันเผ็ดแต่มันอร่อยเนาะ โอ้โหจะหมดแล้วอ่ะ
ลุงนี้น่าจะเอา3ห่อนี่ถ้าไม่ติดเกรงใจว่าเป็นของเขานี่กินหมดลังไปแล้ว โอ้โหทุกคนดูเยิ้มๆเลย มันจะไม่มีการท้าครั้งที่2คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่ามันน้อยแล้วก็มันเหมือนเอาให้เด็กกินอ่ะ
เริ่มจะหมั่นไส้แล้วน่ะ <laughs> ไม่ใช่เขาหมั่นไส้นะเราเนี่ยแหละหมั่นไส้เนี่ย
คำสุดท้ายครับทุกคน3 2 1นี่คุณยูดูนี่เขาไม่มีมากินหรอกไอ้ดับเผ็ดอ่ะเขามีแต่เพิ่มเผ็ดนี่ นี่ยูดูนี่คุณยู คือธรรมดา อันนี้คุณยูไม่รู้เรื่องหรอกเพราะคุณยูไม่อยู่ในนี้แต่พอดี
แอดมิน
แอดมินคุณยูนั่งอยู่ข้างหลังกล้องเราจะขิงอะไรนักหนาว่าอะไรเงี้ย
เป็นตาร้อนเป็นตาร้อนเออ
สักพักขี้แตกแอดมินเขาเป็นคนทำมาม่าให้เราไงแอบหยอดยาสลอดไว้ <laughs> คือผมขี้เกียจเท แบบนี้เลย
โอ้โหเขาว่า
นะเยิ้มๆเลยไป
โอ้ย
2 ชิ้นเลยเนี่ยคุณยูดูครับคำสุดท้ายของนักเก็ต ผมมีความสุขมากกว่าครับเพื่อนๆวันนี้
ร้อนอย่างนี้อีก
ที่เราคิดไว้คือเดี๋ยวท้ายคลิปจะเอาคุณลูกของเขาอะมาปิดคลิปด้วยแน่ใช้แม้กระทั่งหมาเขา <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักช่องคุณยูครับเดี๋ยวดูได้จากทางตรงนี้เลย
เดี๋ยวโอเคตรงนี้ เขาดังกว่าเราอีก
ตามไปดูได้นะคอนเทนต์ ASMR คุณภาพแบบอย่างนี้เลย
เนี่ยเราคิดอะไรออกแล้วเดี๋ยวจะกินอันนี้โชว์นะคะอ่ะมาอ้าปาก
เดี๋ยวใคร
<laughs> มาทุกคนดู ดู พอละ
เหมือนกินน้ำตาลน่ะ
อื้อหื
น้องๆ <laughs> ภายใต้แว่นน่ะมันก็มีคราบน้ำตาแหละทุกคน
อ มันโคตรขิงเลยอ่ะ
<laughs> แต่ถ้าทุกคนอยากเห็นน่ะก็ช่วยกดซับให้ถึง1,000 ซับเร็วๆรับรองได้ว่าถอดแว่นออกมาทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนแค่นี้แล้วกัน
สปอยไว้นิด
วันนี้เราไม่มีเกมครับเพราะว่าวันนี้เรามาเยือนคำท้าของทางคุณยูเขามา แล้วตัวป่วนมาเนี่ยนี่นะครับเป็นลูกของคุณยูเขา
นี่ ใช้ของเขายังไม่พอใช้หมาเขาอีกนะคะ
ก็ สำหรับวันนี้นะครับพวกผมก็ขอลาไปก่อนมู่หลานพูดด้วย พวกเราทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะโอ้ยหนักมาก
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสด
ได้แล้วน้ำลายไหลไป
ี
โอเคงั้นก็บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบา ย